สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูชาบูดูเสียเสียเสียที่บ้านมีเสียใหม่แล้วครับ โอ้ไหนบูไหนแม่ดูหน้าดิว้าเสียเสียเสียดูหน้าหน่อยเสีย ชาบู ชาบูหันหน้าให้แม่หน่อย เร็วเร็ว ชาบูให้แม่ดูหน้าหน่อย โอ้โหเสียเสียเสียหล่อไหมครับเสียหล่อไหมครับอืมเสียชาบูหล่อไหมครับ โอ้โหชาบูแม่หล่อจังเลยเว้ย มาเฟียมาเฟียประจำบ้าน ชาบูมันหล่อเนี่ย ชาบูมันหล่อชาบูมันไปไม่เป็น ต้มต้มดูตาชาบูได้ต้มตาชาบูไปไม่เป็นแล้วตาชาบูใส่แว่นตาชาบูไปไม่เป็นหรอก โอเคทำไมเนี่ยโอ้โห มาเฟียกิ๊กก๊อก มาเฟียสุดหล่อ สุดหล่อใช่ไหมลูกบูอืมแม่ดูหน้าสิ หล่อซะไม่เมีย อาบูแม่หล่อจังเลยไหนแม่ใส่แว่นดีๆใส่แว่นดีๆโอ้โหสาซื้อมาให้ ผมชาบูผม ชาบูน่ารักไหมครับ ชาบูน่ารักไหมครับแม่แม่ชาบูน่ารักไหมครับ ไหนอ่ะเจียนเจียนไข่ดาวไข่ดาวดูดิดูตาชาบูหมดหน้าป้าป้าดูเขาใส่แว่นนอน <laughs> แม่เสียใส่แว่นนอนซะด้วย ว้า <laughs> แมวฉัน อะไรจะปานนั้น เสีย เสียเราไปเที่ยวผับกันเถอะเสีย เสีย ไปผับกันแล้วเสีย เสียนอนอัดลาดแล้วเนี่ย นี่ไข่เอ่ยอันนี้ไข่ดาว ไข่ดาว อันนี้ไข่ต้ม อันนี้ไข่เจียว อันนี้หมอนวดประจำบ้านพี่อาชิ นี่พี่ดอลลี่ มันนี่ แล้วไอ้ตุนไปไหนไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว บักไข่ตุนอยู่เพ่อยู่เพ่ นี่อะไข่ตุนไม่เข้ามาตากแอร์เหรอครับ ไม่ตากแอร์ลูก มาตากแอร์ไหมครับ อยู่กับยายโนติ ฮะ ตุนอยู่กับยายโนติ
อืมอืม เข้าตัวเมีย
วิปาร์ตี้ใครวะ
เป็นตัวผู้อะ
ตุน ไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่เจียวฝนตก กำลังสบายเลยครับแม่แม่ ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปให้พวกผมนะครับ ดูเสียนอนครับ มา